โออิชิกรีนทีแค่ได้ดื่มก็รู้สึกดีทุกทีเลย
หมอใหม่นี่เขาจีบหมอวุฒิหรือเปล่า แล้วผมต้องหึงไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อาจจะจีบก็ได้นะ เขาก็ยังโสดอยู่นี่
แต่หมอไม่โสดแล้วนะ หมอมีแฟนแล้ว
หรอ ทำไมผมรู้สึกเหมือน ผมไม่มีแฟนเลยอะ
ยังไม่หายงอนอีกเหรอ
ผมก็ไม่ได้งอนนะ มันอาจจะเรียกว่าชินไปแล้วมากกว่า แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชินไปได้อีกนานแค่ไหน
ทำไมหมอพูดแบบนี้ หมอก็รู้ว่าผมเจออะไรมาบ้าง
ผมรู้ว่าในหัวมาจากครอบครัวที่กดดัน แต่นี่ก็หลุดออกมาแล้วปะ กล้าแล้วก็กล้าสุดสิ
หมอไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าชีวิตหมอไม่ต้องพิสูจน์อะไรอยู่แล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อะ ในหัวไม่รู้หรอกว่ากว่าผมจะกล้าบอกพ่อแม่ผมได้อะผมต้องเจอกับอะไรบ้าง ตัวเองทำไม่ได้อะ ก็อย่าตัดสินคนอื่น
เอามานี่มา เดี๋ยวเราตัดให้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราตัดให้ อยู่นิ่งๆ
ไม่เอา ตัดเองได้
อย่าดื้อ โหคุณ เล็บยาวมาก ต้องดูแลตัวเองดีๆนะรู้ไหม อยู่นิ่งๆ การได้ดูพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันน่ะ มันคือความสุขอย่างหนึ่งของเราเลยนะ บางวัน ท้องฟ้าก็เป็นสีส้ม บางวันก็ครึ้มมากเลย อืม แล้วมีวันหนึ่งอ่ะ เราเห็นเป็นสีม่วงอมชมพูด้วยนะ
ท้องฟ้าเป็นสีชมพูเนี่ยนะ มึงไปเสพอะไรมาปะเนี่ย
เราเห็นจริงๆนะคุณ คุณรู้ไหมว่า ความสวยงามของธรรมชาติ บรรยากาศ แล้วก็ความน่ารักของเกาะเนี้ย มันทำให้เราคิดว่า
ว่าอะไร
ว่าบางที เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้เราก็ได้ ว่าเราเป็นใคร เพราะว่าตอนนี้เราก็มีความสุขดี ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้มีความสุขจากการสอนดนตรี แล้วก็มี
มีอะไร
มีพระอาทิตย์เป็นของตัวเอง
โอ้ย ตัดก็เข้าเนื้อ ตัดอะไร ตัดเองดีกว่า
ข้าวเนื้ออะไร ไม่เห็นลองสักแอะ
เวฟทำอะไรเนี่ย เวฟทำอะไรของมึงเนี่ย
ชอบจับตัวคุณ ชอบสัมผัสผิวคุณ เราว่ามันนุ่มดี
นุ่มตรงไหนก้านจะตาย
แต่เราว่ามันทำให้รู้สึกอบอุ่นนะ
ไอเวฟกูจักรจี้ เวฟกูร้อน
ร้อนเหรอ
อืม
งั้นก็ถอดเสื้อสิ เดี๋ยวเราถอดด้วย
ไอเวฟ เวฟ ไม่เอาเวฟ
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย เราทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าอ่ะ บอกเราได้นะ
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นน่ะแต่เพลงใช้ง่ายกูเยอะ กูไม่มีอารมณ์
งั้นนอนกอดกันเฉยๆก็ได้
นอนไม่หลับอะนอนไปก่อนเลย
นี่คุณเป็นอะไรของคุณอะ คุณดูแปลกๆนะวันเนี้ย
ไม่ได้เป็นอะไร คิดนู่นคิดนี่นิดหน่อยอะ แต่กูไปนอนห้องรับแขกแล้วกัน
มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่เจอตามร้านเหล้าตื่นมาก็ลืมได้นะเว้ย มึงดูมันด้วย มันพร้อมจะผูกพันกับคนที่ดีกับมันอยู่แล้ว
ฮุกยับฮุก ฮุก ฮุก ระวังระวังยับต้องเอ้ยต้องยี่สิบมันต้องตามสี่ห้าหกได้ไหมอ่าเรียบร้อย
เอ้ย
มึงจะเอาจริงเหรอวะ ถึงมึงจะลงแข่งมือสมัครเล่นเนี่ยแต่เขาเป็นมวยกับมึงนะ
กูอยากลองดูอะ ไม่ลองไม่รู้ไงกูอยากชนะอยากได้ตังค์เว้ย
มึงเอาตังค์ไปทำอะไรวะแต่งเมีย
แต่งเมียบ้าเลยกูจะเอาตังค์ไปไถ่มอไซค์พ่อกู
มึงไม่ขอยืมแม่มึงวะนะเพลงก็ได้
มึงจะให้กูขอเงินจากสองคนที่ดูถูกกูเนี่ยนะกูไม่ขอความช่วยเหลือหรอกกูต้องทำด้วยตัวเองเว้ย
ถ้ามึงเรียนถาปัดมาไม่ไปสร้างบ้านวะ มันชกมวยแบบเหี้ยเลย นี่มันต้องฝึกเยอะกว่าเพื่อน เออ มึงชอบกระแตปะ
ทำไมมึงกลัวกูเหรอ
อืมไอสัตว์ กูจะกลัวมึงทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงดูสภาพมึงด้วย
ทั้งเท่ทั้งมีสไตล์ขนาดนี้ แฟนต้องชอบอยู่แล้ว
แต่ไม่เป็นมวยไงแต่ไม่เป็นมวยไง
ไอ้ตั้มทรายเต็มปาก
เอาจริงไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบไม่ใช่สเปคกูหรอก
น่ารักขนาดนั้นยังไม่ใช่สเปคมึงอีกเหรอ แล้วสเปคเป็นไง
คุณรู้สึกยังไงบ้างเหรอ เวลาที่คุณได้เล่นกีตาร์
รู้สึกว่าไม่ต้องการอะไรแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขผมบายใจ
ออมสินเขาก็รู้สึกแบบนี้แหละ ตอนที่เขาได้เล่นเปียโนอ่ะ คุณไม่อยากเห็นลูกคุณมีความสุขเหรอ เราเข้าใจความจำเป็นของคุณนะ แต่อย่างน้อยอ่ะคุณก็ควรให้โอกาสออมสินได้ลองทำในสิ่งที่เขารักดู ต่อให้ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ มันก็ดีกว่าปล่อยให้เขาเสียใจ โดยที่ไม่ได้พยายามอะไรเลย
เว็บ เว็บ มึงไม่ต้องห่วงหรอก สเปคกูกับสเปคมึงอ่ะ คนละแบบกันเลย ไม่ทับลายกันแน่นอน
เยี่ยม ถ้างั้นอย่างนี้กูต้องเดินเกมรุกหนักขึ้นหน่อยละอ่ะ
นี่
มาไอสัตว์ซ้อมต่อไอสัตว์ถ้ามึงอยากชนะเนี่ย
น่าดิ
ขึ้นมา โดดด้วยไม่ระวังไม่ระวังไม่ระวัง
ว่าพือ
ไม่ใช่เวฟอ๋อปันปลือที่หรอ ออกเสียงสูงสูงหว่าพลือ
ว่าพรื้
มันวันนั้นแหละ
แปลว่าอะไรเหรอ
ว่าพลือก็แปลว่าว่ายังไง
ว่ายังไง
มันมัน
ดีเหมือนกันนะที่เราได้เรียนรู้ภาษาใต้อะ จะได้เข้าใจคนที่นี่มากขึ้น แล้ว เย็นป่านนี้แล้วว่า ลาวากับน้าเพ็งไปไหนเหรอทำไมยังไม่กลับอีก
อืมวันนี้ก็มีเวียนเทียนที่วัดกันนะ นายว่าเขาก็คงไปห้าเสียงที่นั่นลาวามันก็คงอยู่กันแหละเพราะว่าคนแถวนี้เขาไปกันแมทอะ มัดแหละมา ขอบใจจ้า
หยิบดอกไม้ธูปเทียนให้บ้างสิจ๊ะ
มีมือก็หยิบเองสิจ๊ะ
ฉันอยากให้แกหยิบให้ไงเพราะว่าทำบุญด้วยกันชาตินี้เนี่ยชาติหน้าได้เกิดมาเป็นแฟนกันเลยไม่ต้องตามจีบเหนื่อย
แต่ฉันขอเจอแกแค่ชาติเดียวพอเนาะ อ่ะเราอะ เราไว้ไม่มาด้วยเหรอ
มันไม่สบายนอนอยู่บ้าน
อ้าว แล้วมันเป็นอะไรมากไหมอะ เอาจริงฉันแอบเป็นห่วงมันอะคือถ้า worst case มันจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะแกกับน้าเพลงอะก็ต้องเป็นครอบครัวใหม่ของมันจริงๆแล้วนะเว้ย
แล้วเมื่อไหร่แกจะเป็นครอบครัวเดียวกับฉันบ้างอะ อุ๊ย ให้ดอกไม้เนี่ยมีใจนะ
กับคนตายอ่ะเขาก็ให้ดอกไม้เหมือนกันจ้ะ
เฮ้ยมึงรู้ปะ ผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้หญิงในฝันกูเลย ทันกูทุกเม็ด นะโมตัสสะภะคะวะโต
มาหาเสียงเหรอเพ้ง งานบุญงานบวชเนี่ยไม่พลาดเลยสักครั้งนะ
ไม่ได้มาหาเสียงหรอกครับผมก็มาช่วยงานวัดที่นี่ประจำอยู่แล้ว
หืมอย่างเพ้งเนี่ยนะใครได้ไปเป็นลูกเขยล่ะโชคดีเลยล่ะ ว่าแต่ว่า มีแฟนหรือยังอะ
เอ่อยังไม่มีหรอกครับช่วงนี้ผมเน้นสร้างตัวนะครับ
ถ้ายังไม่มีถ้างั้น ป้าจองให้ลูกสาวนะ วันหลังทานข้าวที่บ้านป้านะ
ได้ครับ
ไปแล้วจ้ะ
เอ้าคุณเพ้ง นี่คุณเป็นมัคคทายกที่นี่ด้วยเหรอครับเนี่ยเจอทุกที่เลยนะครับเนี่ย
ผมช่วยที่นี่ปกติอยู่แล้วครับ
ดีครับทำไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ปกติที่นี่ ลมเย็นอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะครับเนี่ย
ครับ เย็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ
ผมว่าอีกนิดหนึ่งนี้ก็น่าจะเป็นพายุแล้วมั้งครับเนี่ย
จริงครับ
อุ๊ย
ตั้ม ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะจะมาเดินชนทำไมเนี่ย
ว่าฉันอยากมาเดินข้างๆแกไงจะได้เกาะบุญแกขึ้นสวรรค์
ฉันน่ะขึ้นสวรรค์แน่แต่ฉันจะถีบแกลงนรก
สนใจไปเดทที่กระทะทองแดงเปล่า เฮ้ยเพิ่งหอนหายใจดิ
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
เราปั่นจักรยานมา ทำไมคุณไม่บอกเราว่าจะไปทำบุญที่วัด
ไม่ได้ตั้งใจมาไอ้ตั้มชวนมา
แล้วคุณเป็นอะไรทำไมต้องหลบหน้าเราด้วย
ไม่ใช่เรื่องที่คุยตอนนี้ เดี๋ยวกูเวียนเทียนครบสามรอบค่อยคุย
นี่คุณเป็นคนเคร่งศาสนาแต่เมื่อไหร่อ่ะ ปกติก็ทำตัวไม่ดีอยู่แล้วนี่ มากลัวบาปอะไรตอนนี้ล่ะ
กูอยากรักษาระยะห่างกับมึงหน่อย
เราไม่เข้าใจอ่ะว่าเราทำอะไรผิด
ถ้ามึงเจอใครที่ทำให้มึงรู้สึกดีอ่ะ มึงทำตามความรู้สึกมึงเถอะ